อ้าว hello ทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่คือของเล่นชิ้นใหม่ของเราเป็นเจ้าไดโนเสาร์ ว้าว ในข้างกล่องบอกเป็นนี่ข้างกล่องมาเป็นสีเขียวตัวจริงเป็นสีส้มนะคะทุกคนนี่ มีช่องใส่ถ่าน AA 2 ก้อน
เฮ้
แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด
ฮัลโหล โอ้
ว้าว เจ้าไดโนเสาร์หรือเจ้ามังกรก็ไม่รู้หรือก็อดซิลล่า
เฮ้ไดโนเสาร์เฮ้ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยทุกคนวันนี้ก็มีของเล่นใหม่มารีวิวี่
ว้าว น
ให้ทุกคนดูนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาเปิด
เป็นเจ้าไดโนเสาร์มิวสิกนะครับแดน
ปลาน้อยนีโม่ไป
เป็นไดโนเสาร์ แดนนะครับ โอ้
โอ้โห
นี่
ว้าว
เขาโยกโยกแล้วก็เต้นนะครับมีไฟด้วย
โอ้โห ไปแล้วทุกคน โอ้ ว้าว นี่เดินได้หรือเปล่าอู้มีปลานอนรอก็ด้วย
ไปก็ สวยงามทีเดียว โอ้
นี่แล้วก็มีเจ้าแอปเปิลมาเต้นให้ดูด้วยนะคะ
ช่องใส่ถ่านก็อยู่ตรงท้องนะ คน โอ้โหสี ฟ้านะครับ สวิตช์กดปุ่มนี้
นี่ Rabbit
โอ้ โชว์เลย
โอ้โห นี่นะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ของเรา
นี่มากับเพื่อนวัว
โอ้ย เจ้าปลาน้อยโดนเจ้าไดโนเสาร์เตะแล้วปิดก่อนแล้วกัน
เราชื่อวัว
เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เหลือดีกว่า
แล้วก็พี่เป็ด สองตัวเลย
ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน
มากันทีสามตัวพร้อมแล้ว
โอ้โห
ลุย
นี่นะคะ นี่
แล้วก็มี
ตาเขามีไฟออกมาด้วยนี่
โอ้
นี่ ว้าว
แล้วก็บี
โอ้โห โอเคค่ะทุกคน
มาลง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย